สวัสดีค่ะ เรามาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ ดูค่ะ
ที่สักขาเขาไม่ต้องต้องฟันปลาขาเขา
อันนี้เราผัดแล้วนะคะ
ฮะ
<laughs>
อะไรนะ
เปล่าเปล่า
อ๋อ
เราจะไปขายตลาดนัดกันนะคะ เดี๋ยวไปช่วยเราขายด้วยนะคะ เยอะมากค่ะดู กี่ร้อยตัวแล้วเนี่ย ได้กี่ร้อยแล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยตัว ตัวละสิบห้าโครนค่ะ
โอ้โหสักพันตัว
อ๋อพันตัว พันตัว ก็คุ้มอยู่นะ ว่างๆเราก็มาทำกันนะคะ
โอ้สักพันตัว
ทำง่ายๆ สไตล์คนไทย ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะ นี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีวุ้นเส้น มีกะหล่ำ แครอท ฝั่งนี้ก็มีหมูบด
เนื้อบด
ไอ้เนื้อบด วุ้นเส้น ผักกาดแครอทเหมือนกันค่ะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่ ปรุงรสตามใจชอบ ข่าตะไคร้ไปโอไม่ใช่ <laughs> ชูรสรสดีใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ใส่ไอ้นั่น รสดีน้ำตาล
รสดีน้ำตาล ลองทำดูกันนะคะ ว่ามันจะอร่อย ขนาดไหน
เอาจริงนะใส่รสดีน้ำตาลก็พอ
ใช่ปะ
อืม ไม่ต้องอย่างอื่นหรอก
ไม่ต้องเนาะ
ไปชิมยังสักคำยัง
ยัง มันก็ได้อยู่นะคะ ว่างๆ มาทำกันเลยค่ะ นี่จ้ะ ได้ตัวประมาณนี้ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ของแพงค่ะ เราต้องจัดตาม ลำดับ แล้วเราก็มาห่อกันต่อนะคะ ยังไม่เรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์ คนไทย
ไม่ได้ชิมเลยได้
ชิม ชิมโลด ชิมโลด โอเค แค่นี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนผัด ไม่มีเวลาค่ะ